สวัสดี เอฟ ซี นะคะ อยู่กับวิวท้องฟ้านะ ก็วันนี้ช่างพงพาเลาะนะคะ ก็ไปไหนนะพ่อ
เลาะ
ไปเลาะเลาะไหนอะวันนี้ดูช่างพงใส่แว่นตาสุดเท่เด้โอ้ยมืดตื้อๆซ้ำพี่น้อง มืดไหม เหมือนฝนจะตกไหม
ไม่
เจ้าแต่งตัวหล่อเนี่ยเจ้าจะไปไหน
อ๋อ ก็
อ่ะบอกเหตุผลบอกที่ไปสิ
เออไปปั่นไปปั่นนา
ไปปั่นนาใส่แว่นตาทำไมอยู่ในรถปิกอัพ
โอ้เมื่อเช้าไปปั่นนา <laughs> อ่า
บ่ ไปหยอดน้ำกรดมาแล้วก็มากินข้าว
ใช่ หยอดน้ำกรดเสร็จนะ แล้วก็
กินข้าว
มากินข้าว แล้วก็ไปปั่นนา
เมื่อเช้าลุงนี้นึ่งข้าวพี่น้องเออนึ่งข้าวรอนะ
อืม พอลงมาจากการหยอดน้ำกรด
เออเออ
เห็นตรงนี้กำลังนั่งเฝ้าหม้อข้าวอยู่
อืมแม่ผัดไปตัดผม
<laughs>
<laughs> เลาะมานะตัดผมเลาะมาหาซื้อกับข้งกับข้าวนะพี่น้องนะก็ถึงบ้านสายตรงนี้นึ่งข้าวรอเนาะ
ตรงนี้ นั่ง อืม
เจ้าไปปั่นนาให้ชาวบ้านมาบอก
ใช่
กี่ไร่
สองไร่กว่าๆนี่แหละ
อืมสองไร่กว่าๆแล้วตอนนี้เจ้าอยู่ในรถปิกอัพใส่แว่นตาอย่างเท่
อืม
เออดูใส่กางเกงยีนบนไดพี่น้องเอ้ยเจ้าไม่ครับบ่ไม่ครับหำบ่
ไม่
ฮะ
มันยืดอยู่ เป็นผ้ายืด
บ่นึกว่าจะครับหำ
ของแท้เนาะ
อืมของแท้พี่น้องของแท้เอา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 พูดพูดจะไปไหน
อ๋อ ตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปเซ็นเอกสารให้กับทางน้องมาต่อย
ใครเซ็นใครเซ็น
อ่า พาแม่
อืม
อ่า พาแม่มาต่อยนะ ไปเซ็นเอกสารให้น้องมาต่อย
<laughs> นึกว่าเจ้าเซ็น
นะ พาแม่ต๋อมไปเซ็นเอกสารให้
อืม น้องมาต่อย
น้องมาต่อย อืม เนาะ เพราะว่าพ่อไม่ได้เซ็นหรอก พ่อเป็นคน
อืม
คนละขับ
อืม
คนละขับ
พ่อไม่มีสิทธิ์เซ็นใช่ไหมลายเซ็นไม่มีค่า <laughs> พี่น้องเอ้ย
พาไป <laughs> ก็ไปเซ็นเอกสารสำคัญ
อืม
นะครับ ไม่สามารถเปิดเผยได้
เปิดเผยได้
นะครับ ทางคุณครูเนาะ
เขาไม่เรียกคุณครูและระดับนี้นะ
ก็ ทางอะไร
เขาเรียกอาจารย์
เอาทางอาจารย์ใหญ่
อืม
นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
นะครับ ได้แจ้งมาทางน้องให้น้องมาต่อยนะครับ ว่าให้ทางพ่อกับแม่มาเซ็นเอกสาร
อืม
อย่างเร่งด่วน
อืม
นะครับ ก็เลย
ห้ามเกินวันที่เจ็ด
อ่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้า
วันนี้วันที่ห้า
วันที่ห้าเผื่อโน่นนี่นั่นเนาะเราก็เผื่อไว้นะเขาบอกว่าห้ามเกินเราก็ต้องไปก่อนนะแต่น้องมาต่อยแจ้งมาวันที่เท่าไหร่ที่สี่
ใช่ ใช่ วันที่สี่
อ่าอ่ะ
ที่สามที่สี่นี่แหละ
เออประมาณนี้เนาะ
อืม ก็เลย
เราก็ไปก่อนนะพี่น้องนะเผื่อขาดตกบกพร่องหรืออย่างไรนะ
ใช่ใช่ ใช่ ก็จะ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ มีแต่งานแต่งาน
อืม
นะครับ เอฟ ซี
ไปร้อยเอ็ดนี่ยิ่งกว่าทางไปนาแล้วได้ทีนี้
ทำ ใช่
เป็นยังไง ลูกสาวเจ้าเปลี่ยนแปลงไหม
ฮะ
การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไหม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
มันจ่อยเนาะ
อืมจ่อยผอมสูง
มันผอมลงนะ
สูงนิดนึง
ไม่สูงหรอกเท่าเดิมนั่นแหละแต่มันผอม
ไม่สูงบ่แต่มันมันผอมลง
อืม มันบอกว่ากินข้าวก็รีบเร่งนะ คนกินข้าวรีบเร่งไม่เป็นเนาะ
<chuckles> เออ
คนเคยนั่งกินไปเรื่อยๆนะ อันนี้รีบเร่งเลย เลยไม่รู้ว่าอันไหนอิ่มไม่อิ่มเนาะ
ใช่
นะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยก็สู้กันไปนะสี่ปี
อืม
สี่ปีไหวไหมพ่อ
พ่อน่ะ ลูกน่ะไหวไหม
อืม
ต้องถามลูกว่าไหวไหม
ลูกบอกว่าไหว
พ่อกับแม่ยังก็ไหว
อืม มาเตยบอกว่าสี่ปีแป๊บเดียว
นะ ขนาดนี้
อืม
ขนาดยังไม่ถึงปีเลยนะ หาตังค์นะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ยเนาะ
นั่นแหละมาเตยถามว่าพ่อกับแม่ไหวไหม
เออ หามาเก็บนะครับ ทุกท่าน เออ เนาะ ไม่มีก็กินนะครับ มีก็กิน
อืม คือเก่า
คือเก่า <chuckles> นะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดทำไม
เออ
นะพี่น้อง อ่ะ ไปเดินทางพี่น้อง ไปด้วยกัน
อ่ะ ยางพาราก็ยังปลูกไม่เสร็จเลย
เหลืออีกกี่ต้น
โอ้ สามสิบต้นนี่แหละ
ประมาณนี้
ประมาณ สามสิบต้น
อืม เมื่อวานลื่นล้ม โอ้ย ปุ๋ยหกหมดเลย
เหยียบต้นยางพ่ออีก โอ
ต้นยาง้
ย
หักอีก ไอเดียนะนะ ไอเดียขุดตอนะ
เหรอ
ไอเดียขุดตอให้แม่นะยัน แม่นะยันไปแล้วทีนึง
อืม
อ่า แล้ว
มันเด้งคืน
มันเด้งคืนแล้วขยับขาทีนี้
อ่า
<laughs> ขยับขาหน่อยนึงเลยถอยไปเหยียบต้นยางตัวเอง
อืม
อืม แม่ก็ทิ้งกิ่งมันเข้าป่านะ <laughs> ไอเดียหัวเราะไอเดีย
<laughs> อา
แม่ทำยางหักทำยางหักอ่ะอ่ะ
อา
ยังไงก็ต้องเอาไปแซมเนาะ ผูกคู่กันไปเลย เผื่อมันขึ้น
<sighs>
อ่า เมื่อเช้าเราก็หยอดน้ำกรดนะ โดยที่
อืม
มีความสบายใจเกิดขึ้นเนาะบอเนาะ เพราะว่าฝนไม่ตกทั้งคืนนะ
ใช่
ไม่ต้องรีบเร่ง
ได้เต็ม ๆ ถึงหยดสุดท้าย
ได้เต็มเต็ม ตอนนี้มันก็หยดอยู่เด้
เหรอ?
ตอนแม่ลงมามันก็หยดติ้ง แต่นานๆทีนะนะ
เออ มันจะหมดแล้วบาง
คิดดูแล้วมันกี่ชั่วโมงนี่ ยางเรามันหยดนะ เจ้ากรีดเสร็จตอนสี่โมงเนาะ
อ้าว ใช่
สี่โมงก็ห้าหก จนถึงตีห้าพี่น้องเอ้ย สิบ
อือ
ชั่วโมง ใช่ไหม
ใช่
สิบนั่นแหละเนาะ มันก็หยดได้เต็มที่เลยนะ
เราต้อง เราจะกรีดไปเรื่อย ๆ ไม่ต้องพักเลยเนาะ
ฮะ
ไม่ ไม่ต้องปิดหน้ายางเนาะ
บอก มันจะ
ไปเรื่อย ๆ เลย
มันจะไม่ตายก่อนเราอ่ะ
ไม่ตายหรอก อืม เห็นไหม คนหนึ่งน่ะอยู่บ้านน่ะ กลุ่มเราอะ
อืม
อ่า ไอ้โอ๊ตน่ะ
อืม
เขาไม่ได้พัก ไม่ได้ปิดเลยหน้ายาง
อืม
แต่ก็ไม่แน่เนาะ
ปิดคือเก่าแล้วสักเดือนสองเดือน
อืม อีกสักเดือนก็กรีดอีก
โอ้รถอะไรนี่ที่แท้พ่อ
รถไม่รู้ไปส่งอะไรรถไถหรือเปล่า
ส่งรถไถรถเก๋ง
อืม
อ่าตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ก็ถึงบ้านป่าไม้แล้วนะ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งวันนี้เราไม่ได้รีบนะ เพราะว่างานเราก็เสร็จแล้วเนาะพ่อเนาะ แป่นนาเขาเสร็จแล้วยางเราก็กรีดแล้วหยอดน้ำกรดแล้ว คืนนี้เป็นคืนพักนะ ก็หลังจากที่น้ำกรดเรามันอ่อนเนาะเบาพุ้ยขึ้นไปเห็นยางมันมันจะบวมเนาะมันบวมนะ
อืม
เราก็เพิ่มน้ำกรดอีกพี่น้อง ทีนี้มันเป็นยังไงพ่อ
อืม
มันเป็นยังไง เพิ่มน้ำ
โอ้ยแค่น
แข็งแก๊กแก๊ก
แข็งแค่แค่น้ำตั้นเลย
แน่นๆเลยนะพี่น้อง เราเพิ่มน้ำกรดอีก ประมาณครึ่งขวดนี่แหละเนาะใช่ไหม
ใช่
เราเพิ่มน้ำกรดอีกประมาณครึ่งขวดนะพี่น้อง
อ๋อ มือใหม่เนาะประหยัดน้ำกรดเนาะ
มือใหม่เขาพาประหยัดน้ำกรดพี่น้องก็เลยประหยัดกับเขา
<laughs> เออ
ที่จริงนะฤดูฝนนะเขาต้องทำน้ำกรดเข้มๆเนาะเพราะว่าเราวิ่งหนีฝนนะคะพี่น้อง เจ้าจะไม่หิวข้าวอ่ะเลยสิบโมงสิบเอ็ดโมงละ
เอาไปกินไปกินหน้า
ไปกินข้างหน้าบ่
ใช่
อืมอ่ะยังไงก็อย่าลืมนะพี่น้องนะมาให้กำลังใจครอบครัวเราด้วย เนาะถึงยังไงคลิปถึงคลิปจะไร้สาระดีดีก็มาให้กำลังใจเราหน่อยนะคะ
อืม
จะได้เป็นค่ากินค่าอยู่ของพวกเรานี่แหละเนาะ
ใช
นะคะก็กรีดยางก็ได้ค่ารายเดือนให้มาต่อยแล้วอ่ะจากช่อง
่
YouTube ก็ขอเป็นค่ารายเดือนเนาะพี่น้องนะ
โอ้ย
ของพ่อกับแม่
สามเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
ฮะ
สามเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
อืม ไม่ต้องที่แตกอะไรเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องอะไรหรอก
<laughs> ไม่ต้องกินอะไรแล้วต่อไปนี้
ใช่ ไม่กินอะไร
อ่ะ อ่ะยังไง เอฟ ซี ก็มาชมให้ด้วยเดี๋ยวไปน้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ